เออวัดป่าไพศาลสันติสุขสมัยก่อนเป็นวัดส่วนบุคคล <laughs> แกตายแล้วละเออแกว่าวัดนี้ลูกลูกชายแกเป็นคนสร้าง วัดนี้ไม่ได้เกี่ยวกับใครแกว่าเป็นวัดส่วนบุคคลแกว่าเขาก็เขียนไว้นั่นแหละ <laughs> เราก็ไม่เคยเห็นวัดส่วนบุคคล <laughs> อย่างนี้ก็มีนะเออวัดไพศาลสันติสุขนั่นแหละ เราก็ไม่ว่าหรอกเราก็บวชเราก็เตรียมตัวจะหนีอยู่ พอไปนึกว่าป่วยที่ โอ้ร่างกายปั่นป่วนอามันจะตายแล้วก็ปล่อยไปซะอย่าไปยุ่ง ปล่อยไปซะก็เข้าไปในกฎ กฎมันก็บางๆนะอืม นอนเอ๊ะว่าทำไมท้องไส้ปั่นป่วน นั่นแต่มันลุกไม่ได้นะลุกไม่ได้ มันหนักด้านชะกันว่าจะเข้าห้องน้ำเข้าไม่ได้นะเออบรรพชาใหม่ๆ อันเดี๋ยวมันลุกไม่ได้ลุกไม่ไป อ้าวว่าใครนั่งอยู่ข้างๆนี่แหละเรื่องของเรื่องมัน โอ้นี่นะ ตัวเนี่ยดำเมี่ยมเลยนะขนาดแสงเดือนสอดส่องนี่ ก็มงกฎมันก็บางๆนะ เออเดือนนี้ก็สาดมาพอดีเพราะว่าตรงนั้นมันไม่มีที่บังนี่ อ่าที่มีแต่ที่มุงนี่พอเดือนมันมาอย่างนี้พอดีมันก็สาดพอดีที่เรื่องของเรื่องมัน จากนั้นก็นั่ง อยู่ข้างๆกดอ้าว ไอ้นี่ใครวะว่ามองดูโอ้ยตาแดงก่ำเลย นั่นน่ะ เราก็อย่าว่าแต่จำปั้นนะ คือในหน้าไม่เห็นจมูกไม่เห็นอะไรเห็นแต่ตา ตาใหญ่ไงตาเต็ม สองข้างนี่เหมือนกับ เหมือนกับหน้ามองไม่เห็นเห็นแต่ดวงตานั่นแหละแต่ว่าตัวอะไรปกติผมนี่ก็ปกตินะแต่ว่าตัวนั่งอยู่ข้างๆเอ๊ะไอ้นี่มันนั่งอะไรอยู่นี่วะมองแล้วมองอีกตาโตไงคนตาตาโต ไอ้นี่ไม่ใช่มนุษย์แน่นอนหรอกเราว่าว่าจะลุกไม่ก็ไม่ไม่ขึ้นดิโอ้มองดูอยู่นะพอตะแคงก็นี่นี่ตะแคงขวาใจยากก็ภาวนาอยู่นี่ เป็นชั่วโมงแล้วก็ยังไม่ลุกนี่บ้าตัวนี้ไม่มานั่งอะไรกันนักกันหนา <laughs> อยู่วัดป่าไพศาลสันติสุขพูดถึงว่าชื่อน้อยชื่อน้อย อืม ทำไมจึงจึง จึงจึงเข้าจึงจึงไอ้นั่นจึงจึงรู้สึกตัวก็เจ้านี้แหละเรียก อาจารย์น้อยอาจารย์น้อยนี่แหละครั้งแรก นี่เจ้านั่นแหละ อาจารย์น้อยอาจารย์น้อยเราป่วยไง เราไม่เราไม่ลืมตานะเราก็หลับตาภาวนาของเราเราก็ก็เรียกไม่ได้แล้วเพราะเราตะแคงขวาอยู่ ลองคิดดูนะตะแคงขวานี่หันหัวขึ้นไปทางทิศเหนือ นั่นแหละหน้าก็จึงหันหน้าไปทิศตะวันตก แสงเดือนสาดส่องมาพอดีพอดีใช่ไหมล่ะ มันก็ซัดกับหน้าของไอ้นั่นที่นั่งอยู่ที่ตรง ที่ไอ้ข้างๆเราเนี่ยที่กดบางๆนั่นนั่นแหละมันก็เห็นชัดที่ อืม แล้วก็หลับตาอยู่อาจารย์น้อยอาจารย์น้อยนึกว่า นึกว่าพระ นึกว่าหลวงตาอยู่ในวัดมาเรียกมีหลวงตาวังกับหลวงตาสร้อยอยู่นั่นนะ พอเห็นเราก็นึกว่าหลวงตาเอายามาให้ที่จริงยาเม็ดเดียวก็ไม่มีนะอืมเราไม่สนใจอยู่แล้วนี่ เราอยากตายเราไม่อยากอยู่นั่นแปลกนะเราไม่อยากมีชีวิตอยู่เราว่ามันทุกข์นะ รีบตายแล้วก็รีบเกิดในเทวโลกไปภาวนาเพื่อละกิเลสอยู่ในเทวโลกนู่นเราเป็นอย่างนั้น เราไม่เหมือนหมู่เลยนะแปลกนะเรานี่นะที่อยากตายนะมันมันทุกข์นะมันทุกข์ตั้งแต่ก้าวแรกบรรพชา ทุกข์ที่นี่จะบอกว่านรกทั้งแปดขุมที่ว่าทุกข์ในตำราเราทุกข์มากกว่าเพราะนี่คือนรกดิบไงเราตกนรกทั้งดิบนั่น ทุกข์ชนิดที่บอกว่าต้องสลบสลาย ปางตายนับไม่ถ้วนเลยเรานี่นี่ใครจะใครจะทุกข์เท่าเราอย่างนั้นเราจะกล้าเทศอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเหรอใครจะค้านก็ค้านเราไม่เข้าไปก้าวก่ายนี่เพราะพวกเธอยังไม่เห็นทุกข์นั่นถ้าเห็นทุกข์ก็เห็นธรรมแค่นั้นเอง เราก็เลยลืมตาขึ้นนั่นแหละเรื่องของเรื่องมัน ลืมตาขึ้นลงบวชได้ไหมบรรพชาใหม่ๆพอลืมตาขึ้นปั๊บอ้าว ใครมานั่งอยู่ข้างกุฏิที่ว่า อืมก็แล้วไปแหละก็หลับตาลงอีกเอาอีกแล้วเรียกแล้ว จารย์น้อยจารย์น้อยอีกเขาเรียกได้แค่นั้นนะ อืม เดี๋ยวหลับหน่อยก็จะหลับตาหน่อยก็เรียกอีกแล้วเอ๊ะเจ้านี่มันใครว่ามันนั่งอยู่ข้างๆนี่ ลุกดูมันก่อนจะน่าจะพักนี่ว่า เตรียมตัวเลยนะก็เตรียมตัวว่าจะลุกหลายครั้งนะมันมันลุกไม่ขึ้นนะตอนนี้พอลุกได้นะพอลุกได้ก็เซเหมือนกันนะ อืมมันลุกได้เดี๋ยวจะดูหน้าตานี่จะเปิดจะเปิดมุ้งกดออกไปดูหน้ามันจะชัดนี่ไอ้ที่ตาโตโตแดงๆนี่เนี่ยมันเป็นยักษ์เป็นเปรตเป็นผีเป็นมารอะไรไปนั่งเฝ้าเราอย่างนี้แล้วก็พูดได้คำเดียวว่าจานน้อยจานน้อยเราว่าอย่างนี้นะ นี่แหละ ลุกปุ๊บปั๊บขึ้นพอลุกปั๊บขึ้นแกก็ลุกทันทีนะไอ้เจ้านั้นตาโตด้วยนะตาแดงไอ้ตาใหญ่นั่นนะลุกทันทีกุฏิหลังเล็กๆกันไหวยบแล้วก็เราก็เซถลา ปั๊บล้มลงอีกนะพอลุกขึ้นอีกทีหายไปแล้ว โอ้ นี่เราก็จำชื่อตั้งแต่นั้นแหละ แสดงว่าชื่อนี้ต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างไปไหนมาไหนเขาเรียกว่าจะชื่ออะไรแล้วก็เรียกว่าเรียกผมว่าอาจารย์น้อยซะนั่น ตั้งแต่นั้นเราก็มีมีชื่อไม่ว่า พระน้อยพระน้อยนั่นเองนี่เรื่องของเรื่องมัน แสดงว่าชื่อนี้จะต้องเป็นชื่อที่เรามีมาตั้งแต่ในอดีต นั่นเรื่องของเรื่องมันไม่ใช่ว่าชื่อนี้เราเป็นคนตั้งเอง ใช่ไหมล่ะเริ่มได้จริงๆหลวงปู่ถวิลเป็นคนเรียกครั้งที่สองหลวงปู่เผย นี่เรื่องของเรื่องมัน ครั้งที่สามที่บรรพชาแล้ว เป็นภูมิวัดถ้าจำไม่ผิดนะ แต่เข้าฝันในช่วงที่เรากลับมาที่พรรษา ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นั่นแหละเรากลับมาจำพรรษาที่นั่นอีก แกเข้าฝันแก ชื่อว่า หลวงปู่ขาว เนี่ยแกเคยแกบวช ตั้งแต่ พุทธันดรเลยนะลืมแล้ว แต่จิตยังยึดยังถือสถานที่ เนี่ยแกก็เลยมาอยู่สถานที่ตรงนี้ เพื่อคอย ลูกชาย นี่ฝันฝันฝันนะนี่กลับมาปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่เพื่อคอยลูกชายที่จะกลับมาเยี่ยม นี่ฝันนะตอนนี้ฝันครั้งหนึ่ง เคยไปนั่งเฝ้า นั่นตอนที่บรรพชาใหม่ๆตอนนี้มาคอยรู้ว่าลูกชายจะกลับมา เราก็ปั๊บเลยนะ นี่ไม่ต้องสงสัยหรอก <laughs> เนี่ย พ่อคอยลูกจะกลับมามันว่ามันบอกพวกกับเรานั่น นั่นแหละ อาศัยชื่อนี้แหละ จะไม่ลืมว่า ฝันนะเอ๊ะแปลก อืม วัดนี้ เจ้าอาวาสหลายพุทธันดรมาต้องปาราชิก เห็นไหมล่ะ ผมก็เลยมาคอย คอยพระลูกนี่แหละที่จะมานี่แหละเพิ่นว่า เอ๊ะเขาแต่งก็แต่งชุดใจอังจะเป็นพระนี่แหละนะ <laughs> เฮ้ยฝันฝันเอ๊ะแปลกๆนะ เจ๊ไปเราเราเราเป็นลูกของกันไม่น่าเนอะนี่ฝันฝันฝันไปเชื่อมากนะลูกนั่นก็เรื่องของฝันเรานี่ฝันอย่างนั้นแหละ แกจะเรียกว่าแกชื่อ หลวงปู่ขาวว่างี้นะพ่อปู่ขาวไม่ใช่ว่าหลวงปู่ขาวพ่อปู่ขาว ตัวดำนะชื่อชื่อกับชื่อกับตัวที่ต่างกันนะ <laughs> พอฝันนะไม่น่า เออนั่นแหละเราก็จำตั้งแต่นู่นแหละ นี่พูดถึงว่าชื่อน้อยไง อืมตั้งแต่โน่นเราก็เลยใช้ชื่อนี้มาตลอดตลอดตลอด จนปัจจุบัน แม้ไปที่ไหนก็ตาม ก็จะมีชื่อน้อยตัวนี้ แม้ตั้งมูลนิธิก็ต้องตั้งชื่อตัวนี้เพราะชื่อนี้คงจะเป็นชื่อที่ติดมาหลายภพหลายชาติจึงเป็นอย่างนั้น ที่จริงเราก็ไม่ได้ชื่อน้อยนี่ใช่ไหมล่ะเออน้อยนี่ช่วงที่เราหนีออกจากบ้านเท่านั้นแหละ ซึ่งหลวงปู่ถวิลเป็นคนเรียกครั้งแรกและครั้งที่สองก็คือหลวงปู่เผย วัดถ้ำผาปู่ ครั้งที่สามก็นี่แหละที่ว่าพวกวิญญาณนี่แหละที่เราจะมาบวชที่วัดป่าไพศาลนั่นแหละที่เราเป็นพระขาวมานั่นแหละนี่ที่เรานั่งอยู่ที่เมรุนั่นแหละไอ้ที่เชิงตะกอนนั่นแหละนั่นแหละก็พูดนี่แหละเออพระขาวน้อยพระขาวน้อย ที่แค่นั้นนะเขาไม่ได้พูดอะไรมากมายนะ เออพอมองลืมตาขึ้นอ้าวไม่มีคนนี่แต่ได้ยินเสียงเดิน อ้าวเดินไปแล้วก็กลับมาอีกเดินไอ้กลุ่มหนึ่งก็เดินมาอีก ตอนนี้ลืมตาดูแล้วตอนนี้ เออพวกนี้พวกมาจากไหนเห็นแต่เสียงเดินมามันยืนมันหยุดยืนอยู่ตรงหน้าแต่ไม่มีตัวตนจานน้อยจานน้อยเอ้ยปลาขาวน้อยปลาขาวน้อย <laughs> เพราะมีแปลกนะเออลอยเหมือนกันนะเราสนุกนะเราภาวนานี่เราสนุกนะถ้าเป็นอย่างนั้นนะคือถือว่าเราไม่เสื่อม นี่แต่มีในพวกขี้ขลาดตาขาวนี่ว่าคงจะวิ่งป่าลาบมานะเฮ้ยเราที่ขี้ขลาดตาขาวมาก่อนนะเรากลัวผีที่สุดนะ แต่จากกลัวสุดก็เลยเป็นกล้าสุด เมื่อจิตรวมใหญ่อยู่ที่ต้นว่าต้นนั้น